โอ้กำลังตั้งเตา ใช่ไหมลูกกำลังตั้งเตาอยู่เลยทำกับข้าวกินเนาะตอนเช้าเช้าตื่นนอนแต่เช้าก็ทำกับข้าวกิน โอ้เป็นแม่ศรีเรือนแล้วครับหลานสาวใบบัว อร่อยไหมลูก ชิมยังระวังจับแล้วมันร้อนลูกนะ ขยันอย่างนี้ตั้งแต่ต้นก็ดีครับไม่ต้องซื้อ แกงถุง <laughs> เออ เป็นของเล่นจาก HI-Q1 เขามอบให้นะครับนมนม อืมคอยดูคอยดูเราดูให้ดีนะลูกนะเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวมันไหม้ลูก โอ้โห อร่อย ร่อยจังหู้อ่ะ อืม โอ้มือจับเตาระวังลูกนะมันจะร้อนมือนะมือจับเตาร้อนมือนะ ทำข้าวเสร็จยัง ทำข้าวเสร็จแล้วคุณยาย คุณยายมาป้อนข้าวเร็ว คุณยายมาป้อนข้าวเร็ว คุณยายมาป้อนข้าวเร็วโอ้ยไฟแดงเลยเห็นไหม ไฟแดงเลยไฟแดงเลยอร่อยไหมลูก อือหือ สุดยอดสุดยอดใช่ป่ะ อันนี้อะไรลูกแครอท อันนี้แครอท <laughs> โอ้โห แครอทก็จะจะเต้นอีกเนาะ เนาะแครอทก็ยังจะเต้นอีกโอ้ย ครับบันเทิงแต่เช้าๆด้วยครับ ตื่นนอนตอนเช้าก็ เจ็ดโมงเช้า เขาจะนอนไม่ตื่นสายแล้วครับ ก็ โอเคเนาะโอเคเนาะหยิบนู่นถือนี่ใหญ่ละ เช้าเช้า อืมโอเคโอเควางที่เตาลูกวางที่เตาเตาอยู่ไหนวางที่เตานี่นี่นี่เตาอยู่ตรงนี้เตาวางวางลูกวาง วางโอ้ยวางอันนี้อันนี้ใส่เตาใส่จานไอ้ใส่ใส่กระทะใส่กระทะ อือหืออันนี้ใส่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  ใส่ลูกใส่ใส่ใส่ โอ้โห ใส่แก้วใส่ขวดด้วย โอเคครับผมครับดีขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามหลานสาวใบบัว